สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ2สมาชิกพรรคพลังประชารัฐนายสามารถเจนชัยจิตรวนิชเปิดเผยความคืบหน้าหลังร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ แสดงความไม่พอใจต่อการเคลื่อนไหวโดยเตือนหากยังไม่จบไม่หยุดการกระทำจะใช้มติกรรมการบริหารพรรคขับไล่ออกไป ว่าตนคิดว่าเรื่องนี้ไม่ได้มีอะไรมากเพราะตนไม่ได้ทำอะไรให้พรรคเสียหายสิ่งที่ตนทำไม่ว่าจะเป็นการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลทำในนามส่วนตัวตามเสรีภาพบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ แม้เคยใส่เสื้อพรรคพลังประชารัฐไปด่านายกรัฐมนตรีตนแค่ออกมาพูดแทนประชาชนที่วันนี้กำลังเดือดร้อนเรื่องปากท้อง ถ้าท่านนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินพูดว่าเสียหายคุณเศรษฐาฟ้องผมได้แต่ปรากฏว่าตั้งแต่พูดมาถึงปัจจุบันคุณเศรษฐาไม่เคยฟ้องผมแม้คดีเดียวไม่เคยมีสสหรือสมาชิกพรรคเพื่อไทยออกมาโต้ตอบผมแม้แต่คนเดียวกลับกันพรรคพลังประชารัฐเดือดร้อนแทนนายกรัฐมนตรีผมเลยงงว่าพรรคเป็นพรรคลูกไล่หรือพรรคร่วมรัฐบาลคำว่าพรรคร่วมรัฐบาลไม่ใช่พรรคลูกไล่หรือพรรคสาขาพรรคพลังประชารัฐเรามีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐถ้าผมจะเชียร์ให้พลเอกประวิตรเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วผมผิดหรือผมจะต้องถูกขับออกจากพรรคหรือนายสามารถบอกว่ายกตัวอย่างพรรคประชาธิปัตย์ที่สมาชิกพรรคสามารถด่าหัวหน้าพรรคแต่เมื่อกรรมการบริหารพรรคเปิดข้อบังคับเพื่อหาวิธีขับสมาชิกพรรคคนนั้นออกจากพรรคทุกวันนี้ก็ยังหาไม่ได้แถมสมาชิกพรรคคนนั้นยังขู่ว่าขับเลยจะได้ฟ้องศาลตนจึงสงสัยว่าพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าโดยพรรคการเมืองใช้คนละฉบับหรือไม่ ผมเชียร์ผมชมหัวหน้าพรรคเอาคนมาสมัครเป็นสมาชิกพรรคกลับจะถูกให้ขับออกจากพรรค ผมเลยตอบไปว่าไม่ต้องขับผมหรอกครับถ้าขับผมแล้วสมาชิก 60,000 คนจะเดือดร้อนเพราะถ้าพูดไม่ได้ต่อไปด่ารัฐบาลไม่ได้ก็ต้องเขียนข้อบังคับพรรคมาว่าห้ามพูดถึงรัฐบาลห้ามโจมตีรัฐบาลถ้าเราเป็นพรรคร่วมรัฐบาล นายสามารถบอกว่าตนไม่เคยด่ารัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐเลยสักคนเดียวทั้งที่เห็นความเดือดร้อนของประชาชนสุดทนสุดกลั้นแต่เราเข้าใจความเป็นพรรคการเมืองเราต้องให้เกียรติกัน นายสามารถยกตัวอย่างนายวรชัยเหมะที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีหรือนายภูมิธรรมเวชยชัยซึ่งมีตำแหน่งแห่งหนในรัฐบาลก็ออกมาว่านายเศรษฐาแต่ไม่เคยเห็นนายเศรษฐาออกมาตำหนินายภูมิธรรมไม่เห็นนายภูมิธรรมตำหนินายวรชัย ส่วนกรณีการพูดคุยกับร้อยเอกธรรมนัส ทางนายสามารถบอกว่ายังไม่ได้มีการคุยกันเพราะเรื่องไม่ได้เกิดจากตนแม้จะปรับความเข้าใจกันยากขึ้นก็ไม่เป็นไรเพราะหากร้อยเอกธรรมนัสไม่ด่าตนและตนไม่ด่าร้อยเอกธรรมนัสก็ไม่มีปัญหาอะไร การที่มาชี้แจงในวันนี้เพราะร้อยเอกธรรมนัสให้เกียรติตนมากจึงรู้ว่ากระบวนการที่ผ่านมารู้ตัวผู้กระทำแต่ขอไม่พูดถึงพร้อมอโหสิกรรมให้แต่วันนี้มาขอโทษตนหน่อยก็ดีอีกทั้งยังไม่เคยเห็นกระบวนการสอบสวนว่าตนมีความผิดแต่อย่างใดที่ผ่านมาเรื่องดังกล่าวไม่เคยเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคแต่มีเพียงกระแสข่าวออกไปว่าตนเป็นคนชั่วคนเลวคนต่ำช้าแล้วมันยุติธรรมหรือไม่คราวที่แล้วตนนั้นใหม่ทางการเมืองแต่วันนี้ไม่ใหม่แล้วจะไม่ยอมตายคนเดียวและไม่ยอมให้ถูกกระทำฝ่ายเดียว ส่วนเหตุการณ์นี้รู้สึกน้อยใจหรือไม่นายสามารถถามว่าถ้าเป็นคุณคุณจะน้อยใจหรือไม่ขอให้เอาใจเขามาใส่ใจเรา ส่วนวันที่ 30 กรกฎาคมที่ผ่านมาพรรคพลังประชารัฐได้มีการหารือเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ซ้ำรอยนายสามารถบอกว่าให้เขียนข้อบังคับพรรคอย่างสถาบันการเมืองต้องเป็นพื้นที่พูดคุยนำปัญหาประชาชนมาพูดคุยกันและกำหนดเป็นนโยบายหากไม่กล้าวิจารณ์นายกรัฐมนตรีที่บริหารราชการแผ่นดินได้ใครจะเป็นที่พึ่งของประชาชน ขนาดคนในพรรคเพื่อไทยยังวิจารณ์นายกได้และผมเป็นใครเป็นแค่สมาชิกพรรคตัวแค่นี้และเวลาผมวิจารณ์นายกรัฐมนตรีผมก็วิจารณ์ในนามส่วนตัว ดังนั้นจะมาลงโทษผมเรื่องอะไร โดยระหว่างที่นายสามารถให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวปรากฏว่านายอรรถกร ศิริลัทธยากร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในสัดส่วนพรรคพลังประชารัฐและคณะได้ลงมาชั้นล่างนายอรรถกรได้ทำท่าเบะปากและเอามือวนที่หูก่อนจะส่ายหน้าและโบกมือในอาการกวนและช่วงที่นายอรรถกรเดินผ่านวงสัมภาษณ์ได้กระแอมใส่ด้วยก่อนจะเดินออกไปทันที